นี่คืออีกต้นหนึ่งลิ้นมังกรอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็มีดอกเหมือนกันนะคะ มีดอกนะคะ อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็มีดอกเช่นเดียวกันนะคะ มีด้วยกัน3กระถางค่ะ ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ อันนี้เชือกน้องหมา สายคล้องน้องหมา มีดอกไหมฮะ ต้นนี้ยังไม่มีดอกนะคะ แต่มีความสวยค่ะ แต่บรรยากาศไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมีเชือกน้องหมาห้อยไว้นะคะ โอ้ต้นสูงนะคะ ต้นนี้สูง สูงแล้วก็สวย นะคะ ก็สวยใช้ได้นะคะ จริงๆแล้วที่บ้านก็อากาศดีนะคะ แต่ว่าเราก็ยัง สรรหา ลิ้นมังกรมาปลูกนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าที่หน้าบ้าน ที่ Kru Took ถ่ายให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะเนี่ย ต้นนี้ต้นใหญ่นะเนี่ยนะ